แตกเลย อืมอืม อร่อย
เป็นไงถ้าชอบชอบแบบอะไรนะไข่ยางมะตูมเหรอ เป็นไง
อร่อย อร่อยดี
ไข่ราดซอส ใครเป็นคนใส่ลูกชิ้น
น่าอมไข่
ฝีมือออโต้ทำเหรอ ร้อนนะจ๊ะทำไมแม่มันเย็นก่อน เย็นแล้วไม่อร่อย ต้องกินร้อน
มันเจาะไข่แดงยังไม่แตกเลยเนี่ย
อืมขึ้นหลัง เราเพิ่นสิบบาทมันกำเท่าไหร่เก็บเบิ่งจะไป
นี่
ออโต้
ซื้อน่ะ
อืม อยู่บ้านกินข้าวกับอย่างมา ก่อนที่มานี่กินข้าวกับอย่างมา
ห้าไข่
กินกี่ฟอง ที่บ้านกี่ฟอง
ฟองเดียว
บ่เสียดอก
นี่ว่าแล้วว่า มาขี่ของกันนะเอ้ย
เฮ้ยจิโร่
อืมตัวนี้
ปีกันนึ่งก็
เอาก็เปิดหนังไว้มาตุ
บอกก็เปิด YouTube
เอาแล้วคือเปิดหนังเป็นเลย
ชุดที่เท่าไหร่เนี่ยขนมปังชุดเท่าไหร่ ชุดที่สอง เราทำอะไรนะ ขนมปัง พิซซ่า เหรออ้วน
ใช่
มันชื่ออะไร
ขนมปังเอ๊ะพิซซ่า ขนมปังพิซซ่า
อ๋อ เดี๋ยวค่อยกินว่า แต่ได้กินคำใหญ่หลาย
เปรี้ยว